เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเจ็บที่ EP ที่ 24 แล้วครับก็ เป็น episode ที่ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยู่บ้านนะฮะ ไม่ <laughs> ได้ไปไหนนะฮะก็มาดูคลิปนี้แล้วกัน <laughs> ครับซึ่งวันนี้ครับเราจะใช้เป็นธีม 14 แล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะ ของ เราจะเจาะ แม่นนะครับเป็นผ้าคลุมนะครับ14ชิ้นนะครับ แล้วก็เฟรมเบิร์กนะครับ14ชิ้นครับแล้วก็เดี๋ยวมี Legion Plate Armor อีก14ชิ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามา เจาะกับเบรมเพื่อนรักของเราเหมือนเดิมนะฮะ ก็เบรมทักทายผู้ชมหน่อยเร็ว
เกาเหรอเกาเหรออะไร ทำอะไรทำอะไร
<laughs> ยิงไม่พูดโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับตัวแรกครับ ก็ ตัวแรกที่เราจะเจาะนะครับก็จะเป็น ผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมคลาสอะไรวะคลาส A ใช่ไหม แมนอยู่ไหนนี่ไงโอเคครับตัวแรกครับ นี่ใช้ตังนะครับ 400,000 เซนนี้นะครับกับอิลูเนียม1ก้อน ไปครับ ไปครับ ไปครับโอ้ยอันแรก <laughs> ก็ไปแล้วเดี๋ยวนั่งเจรจากับมันกันขอร้อง ไว้ชีวิตข้าด้วย ส่วน ใครที่จะดูชาร์ตสรุป ราคานะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นให้หลังคลิปแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาบวกกันก่อน
Hey man, you know how it is, man. We doing what we doing, man. We in the wilderness, man. This is what it is, man. Yeah, man.
โอเคครับตัวแรกครับมาแล้ว ปั๊บนะครับเก็บไว้ฮะ เก็บไว้ข้างในใจนะฮะได้แล้วก็เก็บครับ เก็บแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตีบวกแล้วก็เจ๊งอีก <laughs> มันชอบตรงนี้แหละ <laughs> ไม่เคยขายกับเขาสักทีครับไปครับ ไปครับโอ้ยไปจริงๆด้วย เฮ้ยเบลม เรา เอามา14ตัวนี้แบบ เอามาให้แบบว่า ผู้ชมเรานี้แบบได้มีความสุขนะเบลมทำ ไอ้เบลม เริ่มเดือดแล้ว <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นวันนี้วันวาเลนไทน์นะฮะก็ต้อง ไม่เดือดนะฮะ ใช่ไหมเบลม ใช่ไหม ยาวไปฮะ เดี๋ยวเบมอาจจะไม่ชอบนั่งนะเอ้ยเราก็มายืนบ้างอะ ตามองตาครับเบม เบมจ๋า ขอเหอะนะโอ้ยโอเค งั้นเปลี่ยนมุม พับตรงนี้แล้วกัน มาข้างหลังเบม เบมอาจจะชอบข้างหลังมากกว่าข้างหน้า <laughs> ไปเลย ก็ถ้าสมมุติว่า ไอ episode เนี้ยมันยาวเกินไปเดี๋ยวเรา จะ ตัดเป็น part โอเค
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know.
ตัวที่2ครับ ติดไปแล้ว ฮะตอนนี้คือเอาง่ายๆนะ คือผมซื้อมาเจาะมั่วฮะ ผมไม่ได้ซื้อมา ทำกำไรหรืออะไรนะ แต่คือแบบผมซื้อมาแบบ ก็อยากเจาะ <laughs> ประมาณนั้นฮะ คือประมาณนั้นเลย อารมณ์ประมาณว่าแบบ อะไรไม่รู้ฮะ ก็ตามสูตรฮะ ถ้ารวยก็ นี่แน่ ติด เป็นคนเดียวหรือไงวะฮะ ครับ3ตัว ไปแล้ว ครับ ตอนนี้ครับ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่า เราจะใช้อย่างละ14ตัว โอ้ย เสียงดังฟังชัด โอ้ย ยังไม่หายไอเลยเนี่ย ตั้งแต่ไลฟ์ครั้งที่แล้วเนี่ย ไอเรื้อรังมาก ต้องหาอะไรแบบแก้ไอซะหน่อย ไปครับ มา โอ้ย ขออีก สัก เท่าไหร่ดี ขออีกแค่2ตัวนะ คือตอนนี้มัน ถ้าแบบ คำนวณลวกๆนะครับ แมนตัวละ2.5 ล้านนะครับ 3ตัวเราก็ได้แล้ว7.5 ล้าน ค่าเจาะ 400,000 <coughs> โอ้ย <sighs> ก็ต้องบอกเลยว่า ก็ได้กำไรนิดหน่อยครับ นิดหน่อยเองนะ คือถ้าสมมติว่าจะมารวยกับ เจาะรูแมนเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยอินเท่าไหร่มา ตัวที่4ติดแล้ว ง่ายๆ แตกไปนะ พวกโลภมากก็ จะเป็นอย่างเมื่อกี้แหละครับ ลาภหาย <coughs> เฮ้ย ถ้าจะไอขนาดนี้ มาครับ เบม โอ้ย ขออีกตัวนะ นะเบม ดมอย่าดมแล้วเนี่ย เบม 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 ขอแหละ มาเบม โอ้ย โอเค มันให้ 4 ตัวฮะ ก็ ติด 4 ตัวครับ จาก 14 ตัวฮะ แตกเป็น 10 ตัวก็ เฉลี่ย 3 ตัวต่อ 1 ตัวแล้วกัน ประมาณนั้น